สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเพื่อนๆในการรับประทานอาหารเปลี่ยนเลือดกันค่ะ เราจะใช้วิธีนี้ตั้งแต่เราจบการรักษาเลยค่ะ พอเลือดของเรามีอายุ 3-4 เดือน การที่งดอาหารมะเร็งเป็นเวลา 3-4 เดือนทำให้เลือดเราสะอาดค่ะ ทุกเช้าขณะท้องว่างเราจะรับประทานน้ำคลอโรฟิลล์ค่ะ เป็นสมุนไพรที่เราทำจากย่านาง ใบเตย และสมุนไพรอื่นๆค่ะ มีวิธีทำหน้าโปรไฟล์นะคะ เราจะรับประทานขณะท้องว่างหรือก่อนอาหารค่ะ ถ้าหลังอาหารไปแล้วต้องเว้น 2-3 ชั่วโมงนะคะ เราจะไม่รับประทานหลังอาหารทันทีค่ะ การรับประทานหลังอาหารทันทีทำให้ท้องอืดได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรับประทานน้ำผักผลไม้ปั่นค่ะ เน้นผักผลไม้พื้นบ้าน ผักพื้นบ้านสีเขียวรสจืดและไม่มีกลิ่นฉุนที่เราสามารถทานดิบๆได้ค่ะ เอามาปั่นได้เลย ผลไม้เราก็เน้นเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นค่ะ กล้วยน้ำว้าห่ำห่ามะละกอดิบ สับปะรด มะม่วงดิบ ผลไม้พื้นบ้านเช่นมะกอกน้ำ มะดัน มะยมใช้ได้หมดเลยค่ะ มีวิธีทำหน้าโปรไฟล์นะคะ การรับประทานเราจะรับประทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงในทุกๆมื้อค่ะ มื้อเช้าเราจะรับประทานแค่น้ำผักผลไม้ปั่น เราจะไม่รับประทานข้าวค่ะ เราทำแบบนี้มาหลายปีแล้วค่ะ ส่วนกับข้าวถ้าเป็นผัดเราจะผัดผักไม่ใส่น้ำมันค่ะ เราจะยังคงทานไข่อยู่ แต่ว่าเราจะไม่เน้นไข่แดงค่ะ เราจะเน้นผักต้มนึ่งลวกค่ะ และหลังอาหารในทุกๆมื้อเราจะรับประทานถั่วต่างๆ มันเผือกข้าวโพดค่ะ เพื่อเป็นโปรตีนแทนเนื้อสัตว์ค่ะ ถั่วต่างๆ เราจะรับประทานไม่เกิน 5 ช้อนโต๊ะต่อมื้อนะคะ รับประทานมากมีผลต่อไตค่ะ เราจะเน้นรับประทานให้หลากหลายไม่ทานซ้ำๆค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายและตากแดดยามเช้ารับวิตามินดีด้วยนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ